สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ และเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องพุทธสาวกตอนสามเณรราหุลค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สามเณรราหุลคือใคร สามเณรราหุลเป็นลูกชายของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้ากับพระนางยโสธรา สิ่งที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับสามเณรราหุลก็คือสามเณรราหุลเนี่ยเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เพราะว่าสามเณรเนี่ยจะต้องเป็นเด็กผู้ชายที่อายุยังไม่ถึง 20 ปี ที่บวชแล้วถือศีล 10 ข้อ แต่ถ้าอายุ 20 ปีขึ้นไป เมื่อบวชแล้วจะเป็นพระภิกษุถือศีลทั้งหมด 227 ข้อนั่นเอง สามเณรราหุลเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศกว่าคนอื่นในด้านใฝ่การศึกษานะครับ และครูก็มีการ์ตูนความรู้เกี่ยวกับสามเณรราหุลมาฝากนักเรียนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
วันนี้ห้องเรียนของพลอยได้เดินทางไปเรียนวิชาพระพุทธศาสนาที่ห้องพระพุทธศาสนากันค่ะ เมื่อเดินทางมาที่ห้องเรียนก่อนเริ่มเรียน คุณครูการดาได้นำรูปภาพมาให้นักเรียนดู แล้วถามว่า นักเรียนทราบไหมคะ ว่าภาพนี้คือภาพของใคร
มีใครทราบไหมคะนักเรียนว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใครกันเอ่ย คุณครูจะใบ้ให้นะคะ ว่าท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างการทำความดีในทางพุทธศาสนามากเลยค่ะ
ใครเหรอคะคุณครู
ครูจะเล่าให้ฟังค่ะ สามเณรรูปนี้มีชื่อว่า สามเณรราหุล มีประวัติความเป็นมาอย่างไร พอมีใครรู้ไหมคะ
ผมไม่ทราบเลยครับคุณครู
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรา เมื่อพระราหุลมีอายุได้7 ปี ได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์ จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรม ที่จะทำให้เกิดความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้ พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมาก
ท่านทำอย่างไรคะ
สามเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้า และพระสารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำมือนี้ สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่า ท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆ ให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญู และรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดี จนเมื่ออายุได้ 20 ปี หลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จ้ะ
หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครู
ครูขอถามหน่อยนะคะ ว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุล โดยการเทน้ำลงบนเท้าจนน้ำค่อยๆหมดไป นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เทน้ำลงบนเท้าทำไมครับ
ทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอๆ จะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อย เหมือนกับการที่น้ำทรงเทออก ถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหก ความดีของเราก็จะลดลงลดลง นักเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีก
สามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราน่ายึดถือเป็นแบบอย่าง อยู่หลายอย่างเลยนะคะ สามเณรเป็นผู้ที่ว่าง่าย ไม่ถือตัว เป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย สามเณรจึงเป็นที่รักของทุกคน สามเณรก็ยังเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกด้วยนะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเลยค่ะ จนสามารถบรรลุอรหันต์ได้ และสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนั่นก็คือ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะน้องๆ
สรุปประวัติย่อของสามเณรราหุลนะครับ สามเณรราหุลเนี่ยเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระพุทธเจ้า และมีแม่ก็คือพระนางยโสธรา เมื่ออายุได้7พรรษาคืออายุได้7ปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรก็คือบวชเป็นสามเณรซึ่งเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาก็คือยังไม่มีใครได้บวชเป็นสามเณรมาก่อนเลย มีพระราหุลเนี่ยแหละเป็นสามเณรรูปแรกของพระพุทธศาสนา แบบอย่างที่ดีของสามเณรราหุลที่เราควรจะน้อมนำมาปฏิบัตินะครับ อย่างแรกก็คือมีความเคารพในพระวินัย เนื่องจากสามเณรราหุลเนี่ยเป็นสามเณรนะครับก็จะมีข้อบังคับหรือข้อปฏิบัติที่เรียกว่าพระธรรมวินัยนะครับ เป็นเหมือนกฎหมายหรือข้อปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์หรือว่าสามเณรนะครับ มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ ซึ่งพระราหุลหรือสามเณรราหุลเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่พระมารดาหรือแม่ของท่านป่วย ท่านก็อาสาหายามาให้จนท่านแม่ของท่านเนี่ยหายป่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาของท่านนะครับ แบบอย่างที่ดีของสามเณรราหุลอีกประการหนึ่งก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนะครับ นักเรียนควรจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะที่ผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็จะเป็นที่รักใคร่ของผู้ที่พบเห็นหรือว่าได้มาสัมผัสกับเรานะครับ ต่อมาก็คือพระราหุลเนี่ยมีคุณธรรมเด่นก็คือความเป็นผู้ที่รักในการศึกษาเรียนรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอนะครับ อย่างที่ท่านบอกว่าในหนึ่งวันนั้นท่านจะหาความรู้ให้เท่ากับทรายหนึ่งกำมือ ซึ่งทรายหนึ่งกำมือนั้นมีปริมาณที่มหาศาลมากเลย นับไม่ถ้วนเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากในมือนั้น เท่ากับว่าในหนึ่งวันนั้นเราจะต้องเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ประโยชน์จากการปฏิบัติตนตามแบบอย่างของสามเณรราหุลนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติตามแบบอย่างของสามเณรราหุลได้นั้น เราก็จะได้ประโยชน์ดังนี้ครับ 1. เรียนหนังสือเก่งนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รู้รอบรู้ลึกนะครับ เพราะเราจะกลายเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ ขยันหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ 2. ต่อมาก็คือไม่ถูกหลอกล่อหลอกลวงได้ง่ายนะครับ เพราะเราจะกลายเป็นคนที่มีความรู้นะครับ จากการใฝ่รู้ใฝ่เรียนของเรา และสุดท้ายนะครับก็คือมีคนรักใคร่เอ็นดูอยู่เสมอ ด้วยความที่เราเป็นคนอ่อนน้อมรู้จักกตัญญูรู้คุณนะครับ ก็จะมีคนที่เข้ามารักใคร่เอ็นดูช่วยเหลือเรานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ประโยชน์ยังมีอีกมากมายนะครับ ถ้านักเรียนลองปฏิบัตินักเรียนก็จะค้นพบนะครับ ว่าประโยชน์นั้นมีมากมายมหาศาลจากการปฏิบัติตนนะครับ เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบบทเรียนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน คุณครูจะให้นักเรียนทำแผนผังความคิดเรื่องการปฏิบัติตนตามแบบอย่างสามเณรราหุลมาอย่างน้อย 4 ข้อ คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดแล้วนำมาส่งคุณครูในวันเปิดภาคเรียนนะคะ